ครับ
ไม่ต้องกำจัดหรอกพวกนี้ก็ไปขึ้นกับอำนาจประชาชน
นะ คือหมายถึงว่าถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่ อำนาจมันก็เป็นของประชาชนอยู่แล้ว
ของประชาชน
ให้มารวมตัวกันแล้วมาใช้อำนาจให้ถูกต้อง
นะถูกต้อง
ฮะทุกทุกวันนี้มันขังตัวเองไง
ไม่ที่ผ่านมานะประชาชนใช้อำนาจแล้ว
ครับ
ใช้อำนาจนะเลือกพรรคเพื่อไทยมา
ครับ
ถ้าประชาชนใช้อำนาจนะเลือกตั้ง
ใช่ครับนั่นใช้อำนาจของตัวเอง
แต่ว่าความสำนึก
ครับ
ยังคิดว่า ให้ไปแล้ว มอบหมายพรรคไปทำเอง
อ่าครับ
ไม่ได้ควบคุมพรรค
ครับ
ต่อไปควบคุมพรรควันนี้เปิดประเด็นตั้งแต่เช้ามาเลย
อืม
เรื่องสสเพื่อไทยอ่อนแอ
อืม
อ่อนหัด
ครับ
ปรากฏว่าเสียงตอบสนองมาจากพี่น้องเสื้อแดงเยอะ
อืม
เห็นด้วยว่าเขาอึดอัดมานานแล้วกับความอ่อนหัดอ่อนแอของพวกแถวสามเนี่ย
ครับ
พวกทีมซีเนี่ย
ทีมซีเลย
ทีมซีเนี่ยเนื่องจากว่าตัวจริงไม่ได้ลงเล่นเขาห้าม
ครับ อืม
ทีม A กับ B
ครับ
พอลงเล่นตัวจริงไม่ยอมออก
ครับ อืม
คิดว่าตัวเองเล่นตัวจริงถูกยิงสิบเอ็ดศูนย์แล้วตอนนี้
ตอนนี้สิบเอ็ดศูนย์แล้วเหรอครับ
ถูกยิงนำสิบเอ็ดศูนย์แล้วนะ
ครับ
ยังจะเล่นต่อ
ครับ
ไอ้พวกร้อยสิบเอ็ดออกมาก็กันไม่ให้ข้าวไม่ลงไปเล่น
อ่า
นี่ร้อยเก้าออกมาเดือนธันวาก็ถูกกันอีกอ่ะไอ้พวกทีมที่จะเล่นอีกยี่สิบสองศูนย์ก็ยอม
ตกกันอีก อ่า <laughs> อีกอีกสิบอีกสิบเอ็ดเลยเหรอครับ
เนี่ยมาเต็มหมดเลยเอสเอ็มเอสสสคนนั้นหายหน้าคนนี้เขตนั้นไม่มาคนนี้เขตนี้ หมดเลย
ครับ
เห็นไหม และบางคนบอกว่าแล้วมาพูดทำไม
อืม
ถ้าวิจารณ์ไม่ได้นะจะเป็นไทยรักไทยนะครับผมจะบอกให้ทราบ
อ่าถ้าวิจารณ์ไม่
ไทยรักไทยล้มเพราะวิจารณ์ไม่ได้
อืม
ถ้าคนกันเองวิจารณ์ไม่ได้แล้วให้ใครที่ไหนมาวิจารณ์
ครับ
มิตรวิจารณ์ไม่ได้ คนวิจารณ์ไม่ผิดนะครับ
ครับ
วิจารณ์ไม่ได้ พูดไม่เคยไม่ฟังใครวิจารณ์ไม่ได้จบเป็นยังไง
อืม
ให้พรรคประชาธิปัตย์นี่มโนจริงๆที่ข้ามนายกทักษิณไม่พ้น
ครับ อืม
นายกทักษิณจบบทบาท
ครับ
ในทางการเมืองแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ถูกทำรัฐประหาร
ครับ
แต่คนที่สืบทอดบทบาททางการเมืองของนายกทักษิณคือพี่น้องประชาชน
อ่าครับ
นี่แหละครับ ที่ทำไมอ่ะพรรคพลังประชาชนจึงได้ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงได้เพราะพี่น้องประชาชนสืบทอดภารกิจต่อจากนายกทักษิณ
อืม ไม่ไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ใคร
พี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ปรึกษาอย่าอย่าอวดตัวเองนะครับ
ครับ ครับผมเห็น
เพราะคุณทำล้มไปแล้วนะครับ
ครับ
คุณถูกล้มไปแล้วโดยรัฐประหารพร้อมกับนายกทักษิณ
อืม
อย่าอวดตัวเองภาคสองนะครับจะโดนอีก
ก็นี่ไงออกมาทำให้วุ่นวายแล้วเริ่มละครับ
ต้องสรุปบทเรียนว่าตัวเองอ่อนตรงไหนบ้าง
ครับ
จุดอ่อนตรงไหนบ้าง ถ้าถามว่า คุณเคยจัดตั้งกระบวนการสาขาพรรคไหมไม่มี
ครับ
เป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่สมาชิกอยู่ทั่วประเทศ
สาขาพรรคไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่เกินสี่
มีไม่กี่ที่ ครับ
กิจกรรมของพรรคมีไหมไม่มี
ครับ
ในพื้นที่ไม่มี ดีว่าได้คนเสื้อแดงทำกิจกรรมอยู่ เพื่อเป็นภูมิต้านทานภูมิต้านทานเชื้อโรคหวัด
ครับ ถ้าไม่มีนี่พังไปนานแล้ว
ไม่ไม่มีเรียบร้อย
พังไปนานแล้วครับ ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วก็เรื่องเรื่องที่ว่าที่ปรึกษาพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หน้าที่ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือคุณเนี่ยนะทำทำให้พรรค ไทยรักไทยเนี่ยพังไปแล้ว พลังประชาชนพังไปแล้วอย่าทำเพื่อไทยพังอีกเลย เพราะประชาชนเขาไม่โง่แล้วคุณต้องรู้ว่าประชาชนตอนนี้นะเขาคิดอย่างไรทำยังไงแล้วคุณจะต้องพัฒนาพรรคให้มันทันความคิดของประชาชนนะไม่ใช่ประชาชนเขาตามคุณนะคุณต้องตามประชาชนแล้วต่อไปนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ยังอวดเก่งยังแอดแอดยังทำตัวเป็น abnormal อีกใช่ไหมฮะพวกนี้พวกไม่ผิดกฎ นะฮะผมดูแล้วบางทีเนี่ยเราวิจารณ์ไปเหมือนกับเราเรามาใส่ความมามาว่ากันเองแต่จริงๆเราก็ต้องเตือนให้พรรคเนี่ยได้รับรู้ได้รู้ตัว
แล้วเราถ้าไม่ไม่วิจารณ์นะวิจารณ์ที่ไหน
ฮะ
ไอ้ประชาปัตย์อ่อนแอจะตาย
ครับ
ถ้าช่วงประชาปัตย์อ่อนแอก็ยังไม่วิจารณ์ตัวเองได้แล้วไปวิจารณ์ช่วงไหน
ครับ
หรือวิจารณ์ตอนประชาปัตย์เข้มแข็ง วิจารณ์ให้ประชาปัตย์มันทำลาย
ครับ
ไอ้ตอนนี้วิจารณ์ประชาปัตย์ก็ทำลายไม่ได้
ครับ
แล้วเราทำไมไม่ปรับตัวเองล่ะ
ครับ
ถ้าผมฟังแต่ละเรื่องโอ้โหมา คืออย่าลืมนะครับ ช่วงที่พี่น้องประชาชนออกต่อสู้
ครับ
เสียสละ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะ
ครับ
เสียสละเสียชีวิต ที่พวกคุณออกกันมาสู้นั่นนะ
ครับ
แต่พวก ที่มาเป็นรัฐมนตรีพวก
<laughs> พวกนี้ไม่เคยเห็น
ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> ครับ
เห็นไหมครับ แล้วก็ ใช้ท่าทีนักการเมืองแบบอำมาตย์เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีความจริงใจกับประชาชน เรื่องมันเลยเกิดขึ้นเยอะแยะ
ครับ
ปรับยังมีเวลาอีกสองปีที่จะปรับตัวเองได้
ครับ
ตัดนิสัยที่แย่ที่เสียเสีย
ครับ
อย่าไปเลียนแบบพรรคประชาธิปัตย์ในความประพฤติต่างๆ
อืม ผมคิดว่า พวกนี้ถ้าเขากลับ มาสร้างสรรค์นะท่านอาจารย์มันไปได้ไกลเลยนะ นะฮะไปได้ไกลเลยแล้วก็ประชาชนเนี่ย ตอนนี้สิทธิ์เสียงคุณเนี่ยนะ มันเยอะมากนะต้องยอมรับแล้วก็พลังเนี่ยที่ โอบล้อมพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ย มันแข็งแกร่งจริงๆนะฮะอย่าง
อืม
เสื้อแดงนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่กำลังคือเป็นเป็นกำแพง แล้วก็เป็นตัวผลักดันพรรคเพื่อไทยด้วยแต่ถ้า ถ้าผลักแล้วเป็นกำแพงให้แล้วเนี่ยพรรคไม่ขยับหรือว่ายังทำเฉยเมย นะครับอันนี้น่าคิดนะว่าสมัยหน้าเนี่ยนะจะเป็นยังไง ใช่ไหมฮะผมว่ามันก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ คนที่ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าตัวจริง
ครับ
ซึ่งพรรคประชาปัตย์ก็ประเมินไม่ถูก
ครับ
ประชาปัตย์ยังตั้งหน้าตั้งตา สู้รบปรบมือกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
โดยลืมคิดว่าตัวจริงคือประชาชนนั้น เขาไปไกลกว่าที่จะประชาปัตย์จะสู้ได้แล้ว
ครับ
เขาคิดไปไกลกว่าแล้ว
ครับ
ประชาปัตย์แค่จัดตั้งให้คนที่บ้าน้ำลาย พวกที่กินน้ำลายประชาปัตย์เป็นยาเสพติดอยู่
<laughs> ครับ
แต่การจัดตั้งของฝ่ายประชาชนจะล้ำหน้าไปกว่าอีก
ครับ
เพราะว่าส่วนนี้เราก็ต้องยกความดีให้กับอดีตนายกทักษิณ
ครับ
ที่ เปลี่ยนโครงสร้างสังคม
อืม
ของของไทย
ครับ
แล้วมีคนบอกว่า โดยวัฒนธรรม เขาบอกคนที่มันชอบไปพวกพรรคประชาปัตย์มีอยู่เยอะไม่เยอะหรอกครับ มันก็มีชนชั้นกลางสมองกลวงส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง แต่พวกอาจารย์มหาลัยพวกนักวิชาการพวกนั้นอย่าไปกลัวไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้พูดเคยฟังบ้างมีไหมนักวิชาการออกมาพูดแล้วมีคนฟังไหม
<laughs> ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครฟังนะครับ
ครับ
เพราะอะไร เพราะพูดโกหก
อืม
พี่น้องก็พูดความจริงรู้ความจริงแล้วว่าอะไรเป็นอะไรที่บอกว่าตาสว่างแล้วตาสว่างแล้วนั่นแหละครับ
ครับ
คือสว่างแล้ว พวกโน้นมันบิดเบือนมอมเมาทั้งนั้นนักวิชาการไทยจะบอกให้ทราบ
อืม
มันตั้งมาอะไรมาหลายสิบปีแล้วแต่ละคนสอนกันมาเท่าไหร่แล้วทำไมไม่เป็นประชาธิปไตยสักที <laughs> ถ้าทำไมอ่ะเนี่ยคือฟ้องอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งสอนคนยิ่งโง่
อ่า ครับ
ยิ่งสอนยิ่งมอมเมาให้คนไปติดยึดกับสิ่งอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ไม่คิดเป็นวิทยาศาสตร์อะไรเลยเลย
ครับ
คิดในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์หมายถึงอะไร
ครับ
ศักดิ์หมายถึงอำนาจสิทธิ์หมายถึงความสำเร็จ ความสำเร็จของอำนาจ เหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติ
และสอนให้คน ไปทางนั้นหมดแล้วมันนักวิชาการอะไร แล้ววันนี้คุณจตุรนต์ฉายแสงออกมาแล้ว
ครับ
ว่าสอนให้คนรู้จักคำนวณรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักความเชี่ยวชาญด้านภาษาเอาอีกแล้ว
อ้าวครับ
คิดให้ดีแล้ว แต่อย่าลืมผมย้ำแล้วนะเป็นวัฒนธรรมนะวัฒนธรรมการชอบคิดไม่ชอบคิดนะ
อืม
คนไทยไม่ชอบคิด เขาบอกปวดหัว เพราะอะไร ความจริงคนไทยชอบคิดนั่นแหละแต่ว่าอำมาตย์แต่งหน้าบอกอย่าคิด
ครับ
คิดแล้วปวดหัว
คิดงง
แต่ตัวเองไงคิด
เออ
นะถ้า
เออให้ประชาชนอยู่เฉยๆห้ามคิด
ถ้าคิดจะปลดปล่อยจะปฏิเสธอำนาจเขาเขาก็บอกอย่าคิด
ครับ ครับ
คิดปวดหัวเปล่า
อืม
เกิดมาแล้วตามบุญตามกรรม เกิดมาจนก็ต้องจนต่อไปเกิดมาเป็นไพร่ก็ต้องเป็นต่อไป
ครับ ก็ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกัน
จากศีล
ก็บอกว่า เออเป็นกรรมเก่า
กรรมเก่า
จะเป็นกรรมเก่าใช่ไหมฮะ
แล้วกรรมเก่าก็กรรมไหนก็กรรมที่ชาติก่อนชาติก่อนพิสูจน์ไม่ได้จบ
ครับจบเอก็ต้องเชื่อละเชื่อกรรมเก่าไว้ก่อน
ทันทีก็บอกพรหมลิขิตอีก
ครับ
จริงพรหมอยู่ใกล้ๆเนี่ยลิขิตไม่ใช่พรหมที่ไหนหรอก
ครับ
พรหมที่เป็นมนุษย์เดินดินเนี่ยสมมุติตัวเองกันขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็กดขี่พี่น้องประชาชน
อืม
มาชี้ชะตากรรมคนนั้นคนนี้ลิขิตชีวิตคนนั้นคนนี้
ครับ
ที่มันเป็นอย่างนี้และสอนให้อยู่อย่างนี้ และคนอย่าลืมนะ เมืองไทยยิ่งเรียนสูงยิ่งเชื่อเอาใหม่
อืม
แปลก
ผมอยากรู้จริงๆครับอาจารย์
คนที่เชื่อหมอดูที่คนที่ทำพิธีรีตองเรื่องพวกนี้จบสูงทั้งนั้น
ครับ
ดูที่เวลาเขาทำศาลพระภูมิอะไรก็ลงอะไรต่ออะไรนะพวกด็อกเตอร์นะยืนหน้าสลอน
อืม ครับ <laughs> ครับ
นะ วางศิลาอะไรต่ออะไรวางอะไรต่ออะไรก็ทำไหว้พระภูมิอะไรพวกนี้
ครับ อืม
แล้วก็เชื่อพวกหมอดูอะไรที่ดูฤกษ์ดูยามดูว่าจะทำรัฐประหารวันนี้พวกนี้เชื่อหมด
ครับ อืม
นายพลพวกนี้เชื่อ
ครับ
อำนาจประชาชนเนี่ยเหนืออำนาจพวกนั้นทั้งหมด
อืม
ที่เขากลัวกลัวตรงนี้อ่ะ
ครับ เพราะกลัวตรงนี้เลยต้องดูดูหมอไว้ก่อนนะวะครับเกี่ยวไหมครับ
ไม่รู้
ครับ เนี่ยผมก็ว่าตรงนี้อาจารย์มันมีเรื่องน่าดีใจอยู่เรื่อง
ครับ
ก็กสมก็คือเอาองค์ องค์กรนี้ฮะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยนี่ขอกล่าว
อืม
นะฮะ เมื่อกี้พอช่วงต้นผมลืม
อืมเดิมว่ากล่าวใช่
อ่าเรื่องเกี่ยวกับที่อ่านางอมราเนี่ยนะครับออกมาพูดกล่าวร้ายกล่าวเท็จ นะฮะก็เลยก็มีกรรมการอยู่คนหนึ่งที่ยังเป็นกรรมการที่พอจะ สร้างความความดีให้กับ หน่วยเขาได้คือพลตำรวจเอก วันชัยศรีนวลนัท
อืม
ออกมา พูดต่อว่านะครับในการที่นางโอมาลานี่ออกมากล่าวหาออกมาพูดเท็จให้กับกับชาวโลกให้กับพี่น้องประชาชนหรือมากล่าวหาพี่น้องคนเสื้อแดงในครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ออกมาต่อว่า นะฮะก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าวันนี้คุณก็ต้องโดนยำเละแน่อยู่ในในองค์กรใช่ไหมท่านครับก็ถึงเวลาวันนี้ก็คุยกันสนุกแล้วก็เร็วเวลานะครับสมควรแก่เวลาที่เราจะพบกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ